Our drone has been destroyed. Friendly Shock R C is coming. Heads up. Predator missile on standby.
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chokd นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับของแต่งปืนปืนใหม่เลยนะทุกคนก็จะเป็นปืน Striker สี่สิบห้านั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นปืนนี้เลยนะครับสำหรับปืนกองหน้านะครับผม Striker นะ ก็จะเป็น ปืนที่ damage แรงมากทุกคนสามสิบสี่แล้วก็อัตราการลั่นก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะหกสิบนะเพราะว่ามัน damage เยอะนะถ้าลั่นกระสุนไวไปมันจะโกงเกินไปนะทุกคนคล่องตัวอะไรก็โอเคนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาแนะนำเป็นสองเซตแต่งแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นเซตติดกล้องเล่นเซตหนึ่งนะแล้วก็ไม่ติดกล้องเล่นแล้วกันนะครับเซตหนึ่งนะ ให้ทุกคนได้ลองเอาไปลองเล่นกันดูก่อนนะมามาดูเดี๋ยวในการแต่งเซตแรกนะทุกคนเซตแรกก็จะไม่ติดกล้องเล่นนะ เซตแรกก็จะเป็นลำกล้องนะทุกคนเริ่มที่ลำกล้องเลยนะครับบวกยี่สิบระยะ damage แล้วก็ความไวกระสุนสามสิบสามนะครับอ่า แล้วก็พานท้ายผมใช้เป็นลบสิบสองเวลาเล็งยิงนะครับสำหรับพานท้ายนะ แล้วก็เลเซอร์นะผมก็ใช้เป็นลบแปดเวลายิงแล้วความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับสำหรับเลเซอร์นะ แล้วก็ magazine นะก็จะเป็นบวกยี่สิบนะ magazine พอนะครับยี่สิบนะแล้วก็ grip หลังผมใช้เป็นแรงดีดแนวตั้งนะครับ อันนี้เลยนะครับสำหรับ grip หลัง ก็ประมาณนี้นะทุกคนในการแต่งเซตที่หนึ่งนะเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดนิดนึงนะต้องใช้ความควบคุมเล่นนิดนึงนะเดี๋ยวก็มาดูต่อกันเลยในเซตที่สองสามเซตติดกล้องเล่นนะครับ ลำกล้องนะครับก็จะเป็นสามสิบห้าระยะ damage ความไวกระสุนห้าสิบแล้วก็แรงดีดแนวตั้งนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กล้องเล็งทุกคนก็แล้วแต่ถนัดนะครับก็จะใช้อันไหนก็ได้นะ พานท้ายผมก็ใช้เป็นอันเดิมครับลบสิบสองเวลายิงครับอ่าสำหรับพานท้ายนะแล้วก็ magazine ก็อันเดิมนะครับผม grip หลังก็ใช้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับอันนี้นะ เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงสิบเอ็ดนะประมาณนี้นะทุกคนในการแต่งนะครับทั้งสองเซตนะ ก็ลองไปแต่งกันได้เซตที่สองก็จะมีความนิ่งแล้วก็คุมง่ายนิดนึงนะทุกคนนะก็จะยิงง่ายกว่าเซตที่หนึ่งนะแต่ว่าเซตที่หนึ่งก็เน้นใกล้ๆเอาแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ damage นะทุกคนว่า damage มันแรงขนาดไหนนะปืนนี้นะ ขึ้น scope ก็ไม่ได้ช้านะครับในเซตแรกนะก็ไวแล้วแหละนะครับ บวกกับความแรงที่เยอะมากๆนะทุกคนแต่ควบคุมนัดหลังๆควบคุมง่ายเฉยปืนนี้ผมก็งงนะ นัดแรกๆค่อนข้างดีดนะมาดูในเรื่องของ damage นะทุกคนนะ ยิงตัวสามสิบสี่นะแต่ถ้ายิงขา damage มันจะตกไปนะทุกคน เหลือยี่สิบเก้านะดูนะ ตัวหน้าถ้าตัวใกล้สามสิบนะทุกคนแต่ถ้าเราถัดมาตัวหลังนิดนึงก็จะเป็นยี่สิบเก้านะจะลดไปหนึ่งนะ นะ ถ้ายิงตัวก็จะเป็นเอาตายซะก่อน ถ้ายิงตัวก็จะเป็นสามสิบสามนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าหัวนะแรงมากสองนัดนะครับถ้าหัวระยะใกล้นะ ห้าสิบเอ็ดนะครับถ้ายิงหัวใกล้ๆแต่ถ้าไกลๆก็สามนัดนะจะเป็นสี่สิบเก้านะทุกคน แต่ถ้าปลาจ่อๆก็จะสองนัดนะคือเป็นการยิงหัวที่โหดมากนะในระยะใกล้นะ ระยะไกลก็ damage ตรงนี้ก็ยังไม่ตกเท่าไหร่แต่หัวมันจะตกนะทุกคนเหลือหัวจะเหลือสี่ห้าถ้าระยะไกลสุดนะ damage ในระยะไกลสุดก็จะอยู่ที่ยี่สิบสองนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับก็จะอยู่ที่ยี่สิบสองนะต่อให้เราเพิ่มระยะ damage ไปเยอะๆนะก็จะอยู่ที่ยี่สิบสองนะ คือยิงระยะไกลในเส้นแรกก็จะยิงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดกล้องมาด้วยนะแล้วก็ ปืนค่อนข้างสายนะครับสำหรับปืนใหม่นะต้องรอ buff อีกนิดนึงนะ ถึงจะโหดนะผมว่านะถ้านิ่งกว่านี้นิดนึงมันจะโหดกว่านี้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้าระยะนี้ยิงง่ายมากนะทุกคนระยะประมาณแบบนี้นะ ใกล้ๆแล้วก็กลางๆอะไรแบบนี้นะก็จะยิงง่ายนะนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในเซตที่สองนะครับเรื่องแรงดีด damage เท่ากันนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะระยะไกลก็เท่ากันนะ แต่ว่าเราจะได้เรื่องแรงดีดนะทุกคน ลำกล้องตัวนี้ก็จะเป็นแรงดีดดีหน่อยนะทุกคนเห็นไหม การยิงไกลๆก็จะยิงง่ายหน่อยนะก็จะควบคุมดึงลงมาง่ายนะสำหรับในเซตที่สองของเรานะครับ คือไกลก็แรงนะทุกคนสำหรับ เอส เอ็ม จี ตัวนี้นะโหดมากนะ damage แรงมาก ประมาณนี้นะทุกคนในการทดสอบนะมา เดี๋ยวไปลงสนามจริงกันเลยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปสุ่มด่านก่อนนะ นุกเท้าเนี่ย อ่ะนุกเท้าก็ได้ มา ลุย แฟบ อ๋อโดนด้วยว่ะ มาแล้วครับ อ๋อไปไหน เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โดนเก็บซะแล้วมาถึง เปิดได้สวยมากครับทุกคนอืม damage แรงนะครับระยะนี้นะ ยังอยู่สามสิบอ่ะ เดี๋ยวหลบก่อน หลายคนจัด อืม โอ้โดน เอ เอส วี ว่ะ อืม นี่มาอยู่นี่นี่เอง ใครยิงหลัง หืมหืมเอาดี ปืนแรงนะปืนแรงนะมาดี มาดีมาดี ใคร โอ้ยหลายคนว่ะหลายคนจัด ฮันเนี่ยเรียบร้อย ใกล้ๆนี่ถือว่าผ่านอยู่นะทุกคน แบบกลางๆแบบนี้นะโอเคเลยว่ะ ปืนแรงดีนะครับทุกคน อืมดูดิโห บึ้มเอาไม่ตายว่ะโดนติดเสาเฉย ไอ้รถไปก่อน อืมหืม ฟืบเดี๋ยวปล่อยนิวเคลียร์เดียวปล่อยขีปนาวุธนิดนึง ไอ้ตรงนั้นสองคนว่ะเฮ้ยติดหลังคาเฉยโอ้โหเสียเลย เสียเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เผาสักทีเถอะอืมเสร็จไปสองศพ ข้างบนมีไหม ข้างบนเพื่อนมาแล้ว นี่มาอีกสองอือหือ เหม็นหึงเลยทีเดียว เกรียมเลย ข้างบนมีไหมเฮ้ยระเบิด นี่อ๋อหมด โดนไปเอ้าหนอติดติดติดกำแพงเฉยเลยได้ออกประตูซะหน่อย เอาเอาเอาลูกกระสุนหมดอีกโอ้ ลืมเปลี่ยนกระสุนประจำนะครับลูกกระสุนมันค่อนข้างเยอะนะผมลืมแทบจะลืมเปลี่ยน ปึ๊บลงมาข้างล่าง อือหือเป็นอมตะอยู่ว่ะ เป็นอมตะอยู่ว่ะ ไหน ไหน จบไปก่อนนะ ขาดลอยว่ะ คือแรงมันรีนะทุกคนต้องทำใจนะช่วงแรกๆก็จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ บัวเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยมาทางนี้เหรอ หืม ปืนแรงนะเนี่ย โอเคเลยนะทุกคน ถ้านิ่งกว่านี้สักหน่อยนะอืมจะเป็นปืนที่โคตรโกงนะผมว่านะ เดี๋ยวขีปนาวุธสักทีเฮ้ยใครวิ่งไป ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ก็ได้หนึ่งคนดักทำไมแล้ว ยิงไม่โดนเฉย จะวิ่งไปไหน ไปรถบังคับ ปึ๊บ อืมเพื่อนเก่งจัด อืมเรียบร้อย เผาอีกที ปึ๊บเลยจะจบแล้วว่ะ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ไม่ได้สักตัวเลยโอ้โหจบไปนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนลองไปเล่นดูดิ ผมว่าดีอยู่นะทุกคนโอเคเลยนะผมว่านะแรงมันแรงดีนะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูกันต่อในเซตที่สองนะครับสำหรับเซตติดกล้องเล่นนะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนลวดลายนิดนึงเอาเป็นลายนี้แล้วกันสวยดี มา โอ้โหด่านเดิมอีกแล้ว นกเท้ามา ด่านเดิมก็ได้ ฟืบโชว์ท่าก่อน เพื่อความอลังการนะทุกคน บึ้ม โอ้โห ไป มีกำลังแล้ว ระเบิดดักไว้ก่อน ระเบิดไปอีกลูก โอ้ย เพื่อนยิงไปก่อนนะ
Friendly hunter-killer drone deployed.
อือหือ ผมว่าติดกล้องเล่นมันยิงง่ายดีนะทุกคน โอ้โห เพียบเลย
We've taken the lead.
อืม สามสี่คน มาใหม่ โอ้ เป็นอมตะอีกแล้วอ่ะ โอ้ ไม่ตาย ดักระเบิดไปก่อนแล้วกัน ไป หืม ระยะนี้ น่าจะวัดได้กับหลายปืนอยู่นะทุกคน น่าจะโอเคนะ ปืนโคตรแรง ทางนี้ดีกว่าวะ นี่ เอ้ย ไม่ตายวะ อืม เรียบร้อย
Keep on them.
มาตรงนี้ว่ะ อืม เพื่อนเก็บหมดเลย
Hunter killer drone deployed.
ไม่ออก ไม่ออก ออก ไม่ออก ไม่ออก มาแล้วทางนี้ อืม
Killer drone on.
ติดกล้องเล่นนี้ผมว่ายิงง่ายจริงนะ เอาจบ ยิงได้ไม่กี่ตัวเลยตาแรก มาเดี๋ยวมาดูตาสองต่อนะครับทุกคน ฟึบ ดักระเบิดก่อนเลย นี่แน่
Predator missile on standby.
คึกคึก อืม ตานี้ต้องทำคะแนน เอ้า มา มายิงข้างวะ โดนไปก่อน
Friendly hunter-killer drone deployed.
ลดไป
Friendly Shock R C is coming.
โอ้ย มาด้านนี้แล้ววะ สองคน อืม ยิงซอมบี้ไปที ขีปนาวุธสักที โอ้ย แรม บึ้ม เรียบร้อย มา มาดี มาดี
R C is ready.
โอเคเลยครับทุกคน ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ ยิงตายไวดีนะ ผมว่าเล่น เอ็ม พี ธรรมดาจะโหดกว่านะ
Friendly Shock R C is coming.
ในแรงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ
Friendly Shock R C has been destroyed.
เอ้ย เอาให้
Predator missile awaiting orders.
อายะ มาดิ ไหน ไหน อืม ยิงง่ายดีกว่าทุกคน ติดกล้องนะ ขีปนาวุธอีกลูก โอ้โห อีกสามคนเลยว่ะ เปี้ยง ได้ไปสองคน ทางนู้นวะ เรียบร้อย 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 เรียบเก็บเรียบ ลดไป
Shock R C is coming.
โดนไปเฮ้ยมันเผาเว้ย เรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้เลยนะทุกคนเซตติดกล้องเล่นของเรานะครับ ลอยเลยนะครับอ่า โคตรอย่างตึงนะ ปืนใหม่นะ ถ้าได้บัฟให้นิ่งกว่านี้อีกสักนิดน่าจะโกงจัดนะทุกคน ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะทุกคนมันแรงมากจริงๆนะ อืมโอเคเลยทุกคนก็ลองเอาไปแต่งแล้วก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะทุกคน ผมว่าผ่านอยู่นะก็ใช้ได้ดีอยู่นะทุกคนก็ไม่ได้ใช้ยากอะไรมากมายนะก็ลองแต่งแล้วก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ